นี่เราอยู่ใบนี้ดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ สีสว่างสว่างไปแล้วนี่เข้มเข้มมากสะพายง่ายๆนะฮะแต่แม่เข้มเข้มอย่างเดียวก็ต้องมี detail เนาะนี่ เราอยู่กับใบนี้นะครับ รุ่นเดิมนะฮะรุ่น Leland นะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำเงินแบบออกแกมม่วงนิดหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้สีแบบสวยๆเลยนะฮะนี่ดูดูไฟนี่ประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะมันออกแกมม่วงจริงๆนะนี่ดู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 นะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องเป็นสีแบบว่าสีเหลือง mango นะฮะนี่ตัวนี้ด้านหลังไม่มีนะครับ สวยงามอ่ะนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับใครอยากได้ใครพลาดไปเมื่อกี้นะฮะอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะฮะทักมาให้ไวนะครับผมนี่ ใบนี้นะครับ พิมพ์ พิมพ์ Q ห้าสิบห้า Q ห้าห้านะฮะตัวนี้นะ อ่าใครที่อยากได้นะครับนี่ น่ารักน่ารักเลยนะฮะนี่ตัวนี้นะจริงๆมันเหมือนใบหน้าเหมือนกันนะเห็นปะอันนี้เป็นตา นี่นี่เป็นปากอ่ะ
นะครับ
นี่มาแล้วนะฮะนี่รับน้อง robot นี่ไปเลยนะฮะ
คุณปฏิภาณครับ
คุณปฏิภาณ สวัสดีครับ คุณปฏิภาณครับ อ่าคุณปฏิภาณเป็นไงบ้างฮะ
โอเคคุณปฏิภาณโอเค
อ่าคุณปฏิภาณโอเคนะฮะอ่าคุณปฏิภาณ ได้ไหมฮะได้ไหม
ได้ได้
ได้นะคุณปฏิภาณทักเลยนะฮะทักเลยโอกาสของคุณเปิดแล้วนะจ๊ะอ่า
ร้อนไหม
อืมอืมร้อน ร้อนมาก
ไม่ไม่
อ๋อ
รุ่นตะกี้นี้คุณไอหมูไงเข้าใจผิด
เอ้า
นึกว่าเป็นไมอามี่